ไปเรื่องนะ
ไก่พวกผมก็กะว่ามาเปียกเอาสักแบกสักครึ่งขีด
ไม่ไหวเหรอ
ไก่ตี1,100กับไก่ตีล้านมันไม่เหมือน
283 2.8
เราช่างไม่เกินเท่าไหร่พี่
เอาสิเอาสร้างสองตัวเราก็เกิน28 282
ไม่คือตัวเดียวเลยเพราะว่าเราไปไม่ถึงอยู่แล้ว
ตัวนี้มันไม่ถึงหรอก ไก่
282
เออพี่ได้ไหม 282อ่ะตัวเดียวเลย
ไม่ กินได้เราก็ชั่งให้เขาด้วยเลย
เราก็เผื่อไว้
เออถ้าช่างให้ดูได้ครับ
ช่าง
เรา
มันไม่
สองตัว
ไม่ถึงอยู่
ถึงแล้ว
เท่ากันแหละ282
แล้ว เราไม่ถึงอยู่แล้ว
2.82ได้ไหมพี่เอา
เอานี่คุยเรื่องนี้ตีแค่10แค่ลงมาแค่มิลเดียวแล้วคันนี้
ผมแบบ
พี่จะช่าง283คันนี้ลงมามิลเดียว
เออ
ไอ้ตัวเนี้ยไม่ถึง2มันไม่ถึงอยู่แล้วช่าง2ตัวไม่เกิน 283ไอ้ 282
ช่างสองตัวเลยครับแล้วชน ใช่ครับ
แต่ที่บ้านกัปตันเลี้ยงเองเอาตีแค่28ตีแพงไม่ได้
แพงไม่ได้ผมเลี้ยงเองผมไม่ค่อยมีร้าน เออ
เออ
มันถึงจะได้ชน
เพราะว่าถ้าไป 285ไอ้ตัวเนี้ยมันแจ้ง
ไม่เกิน282
เพราะว่า
ตี2โล7
ผมกีได้ไม่เกิน200,000ผมไปเสียเปิ้ลลง150,000
ตัวแรกเลยพี่เบิร์ดเลี้ยงเอง
แต่มันก็ไม่น่าเกินแล้ว282เนี่ยในมือนะ
เกินหรอ
มันชนอะ
วงมันเกินอยู่ แต่แค่มิล2มิลมันเอาคุยเรื่องต่อพี่เบิร์ด
ปีกมันจะเต็มเนาะ
จะได้
ได้ไหม
เนี่ยต่อ